สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับห้างทองหวังอยากมีสาขา Gold เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้มานำเสนอคอน้ำหนักสามบาทนะคะ อันนี้ตัวเส้นนะคะเป็นงานเป็นงานเบนโป่งนะคะ ลูกค้า ไม่ถือว่าโป่งมากนะคะ เป็นงานกลางๆค่ะ อันนี้มาดูที่ขั้นตุ้มนะคะ ตัวขั้นตุ้มนะคะ จะเป็นงานพิกุลนะคะ อันนี้ลงยาจะเป็นสีแดงส้มนะคะ ออกแบบแนวแบบข้าวหลามตัดนะคะ อันนี้จะเป็นสีแดงน้ำเงินค่ะ งานน่ารักน่ารักสดใสค่ะ สีแบบจัดจ้านนิดนึงนะคะ สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า หก สอง สอง เจ็ด ห้า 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 หรือเข้ามารับชมหน้าร้านได้นะคะ